ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทุกๆท่านค่ะ
ตามที่จริงมันไปแจ๊กเทียนนี่ 35นี่แม่
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยนะคะ ค่ะมื้อนี้แอดก็มานำหาซื้อไผ่หญ้าไปมุงหลังคาให้ปู่ฤาษีบุญมีเนาะค่ะ หลังจากที่ถูกเผาวอดค่ะ เจ้าเผาวอดค่ะ พี่น้องค่ะ
หา แต่ออกบ้านตั้งแต่เช้ามาจนป่านนี้เขาแต่พอไผ่หญ้าพี่น้อง
ออกบ้านตั้งแต่เช้า หาซื้อไผ่หญ้าจน10 โมงแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา10 โมงเลยค่ะ
ไปว่าถึงมองกับว่าไรเด้อ
ไปบ่ถึงหมองก็หาบ่เห็นยายว่าค่ะ อันนี้ก็เกือบหายายบ่เห็นค่ะ
หาว่าเจอกับว่าไร
พี่น้องค่ะ ถามมานำทางว่าอยู่หม่องใดมีไผ่หญ้ากว่าสิเห็นเนาะค่ะ พี่น้อง
หารถนำหลังคาขึ้นให้ปูเด้อขอลองสวัสดีค่ะ ขอลองเจ้าหลายๆเด้ออย่าฝ่าไปซุ้มเด้อให้เลขมันออกก่อนสิซุ้มบ่ซุ้มก็ได้เดี๋ยวมันสิบ่มีเงินซื้อใหม่ เดี๋ยวสิบ่มีเงินซื้อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
คุณยายบ่มีคนซอยค่ะ
จ้าเย็นหมด
แม่พรพารวยก็ได้ค้นเองเลยค่ะ <laughs>
สมบุกทุกปากเอาคู่ยางพี่น้องเอ้ยเอาคู่ยางเฮ็ดคู่ยาง
เอาสาธิตดิ
ค่ะ
ข้าวแก้ให้ออกกัน
จ้า
ปลูกไว้
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะทะเบียนรถพรพารวยเด้อสุพารวยซองให้ FC เบิ่งนะ
นี่ค่ะ ทะเบียนรถ1639ค่ะ
1639ค่ะเมื่อวานนี้มีงูเห่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะงูเห่าแล่นตัดหน้ารถ แล้วก็ เมื่อคืนนี้หนูดีฝันว่าแม่พรพารวย เอารถคันนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ แก่เนื้อไปส่งหนูดีฮอดเฮือนเลยค่ะพี่น้อง ก็คิดว่าทะเบียนรถ1639 1639นี่มาแน่ๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ยายหญ้าเนี่ยเอาไว้เฮ็ดหยังคะนี่
เอ๊ะ
นี่
โอ้อันนี้มันก็ดิน
โอ้บักถั่วดินติ
ก็ดินมาในปิดไหมล่ะ
<laughs> โอ้บ่เคยเห็น เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบักถั่วดินก่อนค่ะ พี่น้องคะแอดบ่เคยเห็นบักถั่วดินเฮาแต่เคยเห็น
พอแล้ว30
บอกบ่ไม่แถมบ่ยาย
โอ
ฮะบ่แถมให้พาจะโอ้อันแน่
้
พอดีละมันสิเทสิเดียหันปานมันพอดีมันไม่ค่อยดีแล้ว
พอดีคู่ดิ
ถ้ามาทิ้งหาละเออ
เอาแม่ก็แถมสองสองก็ดีพอดี เอาบุญน้ำกันก็อันนี้เอาบุญมาส่งให้ฮอดบ้านก็ได้แม่เอาบุญมาส่งให้ฮอดบ้าน
แต่ละเลขอันนั้นนะเขียนให้ไปเนี่ย
ค่ะ ซึ่งถวายไผ่หญ้ามามื้อนี้เนาะค่ะก็ขอขอบใจน้องหนูดีน้องสินชัยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเห็นปู่กุดใหม่ก็อดบ่ได้คือกันเนาะหนูดีก็ควักกระเป๋าเนาะค่ะซื้อไผ่หญ้าให้ปู่เฮาคือกันเนาะค่ะพี่น้องกับพี่น้อง FC ทางขอนแก่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ทางขอนแก่นก็ดีทางโนนสังก็ดีเด้อค่ะเด้อพร้อมครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องทางโนนสังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ หาหลังคาใหม่ให้ปู่บุญมีเฮาก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่ฤาษีโลกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดียวเลขเทื่อเดียวเนาะค่ะ มือเผากุดวอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าเผากุดวอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เหลือแต่ต่อเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ซึ่งปู่เฮาเนาะค่ะ ได้เอาผ้าเช็ดหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาเช็ดทะเบียนรถแอดมินพรพารวย 1639ค่ะพี่น้องค่ะ จังใดก็มางวดนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามีลางสังหรณ์หรือว่ามีอีหยังแปลกๆเกิดขึ้นอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนี้หนูดีก็ฝันว่าแม่พรพารวยขนเนื้อไปส่งฮอดเฮือนฮอดซ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 1639เฮาสิแบ่งออกเป็น 163 แล้วก็639ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งหลายๆท่านฝันเกี่ยวกันกับรถแอดมินพรพารวยเนาะค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ได้กลับมาจากบ้านน้องหนูดีกะงูเห่าใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดำเมี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล่นตัดหน้ารถ ปรากฏว่าเลขฮานอยออก 72นะคะ งูน้ำ7 72นะคะพี่น้องค่ะ เลขฮานอยเมื่อวานนี้ก็ออกไปเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคิดว่าเลขใหญ่หนูดีฝันดีคักกะสิได้โชคได้มานำกันอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าแม่พรฝันว่าแม่พรขับรถไปผู้เดียว หนูดีแม่เอาเนื้อมาฝากแล้วเด้อนี่ว่าซั่นว่ามาขนเอาว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้อง เอาเนื้อไปส่งเต็มคันรถให้น้องหนูดีเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณสายทานน้ำใจเนาะค่ะ ของพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมบุญมาเนาะค่ะ เฮ็ดหลังคาใหม่ให้ปู่เฮาเนาะค่ะ ปู่บุญมีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ฤาษีโลกเนาะค่ะ ค่ะ บางเทื่อก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปู่ว่าถ้าน้อยถ้าถ่ายเคิ่งโตกูบ่ให้ถ่ายเด้อว่าซั่นปู่ว่าเนาะ ถ้ามึงถ่ายเต็มโตกูค่อยให้ถ่ายเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าใจแอดมินเด้อค่ะ ถ้าถ่ายเคิ่งเดียวปู่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าถ่ายเต็มโตปู่ให้ถ่าย แอดก็เลยต้องจำเป็นต้องได้ถ่ายปู่ลงคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ปู่ว่าปู่เพิ่นเป็นสายฤาษีค่ะพี่น้องค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ มีใบประกาศ 5-6 ใบพุ้นเนาะค่ะ เรียนทุกศาสนาเนาะค่ะ เรียนจบทุกศาสนา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่นเป็นสายฤาษี เพิ่นบ่ได้เป็นสายที่ว่าสิไปเอาเพิ่นสึกได้เนาะค่ะพี่น้อง ให้เรียนให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทราบนำกันเนาะค่ะว่า ปู่ว่าบ่มีผู้ใดมาเอากูสึกได้ดอกน้อย เพิ่นว่าถ่ายโลด อยากถ่ายหยังก็ถ่ายโลด เพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็เลยได้ถ่ายทำลงไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ จังใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องที่หวังดีเนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้ถ่ายปู่เนาะค่ะพี่น้อง กะปู่เพิ่นก็เลยว่าถ้าถ่ายบ่เต็มโตเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยได้เห็นหน้าเห็นตาปู่คือจังเห็นในคลิปนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะค่ะพี่น้อง คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองค่ะพี่น้องค่ะ ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเนาะค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ซ้ำท้ายก็อย่าลืมเลขทะเบียนรถแอดมินพรพารวยเด้อพี่น้องเด้อค่ะ 1639 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 1639 เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ คุณยายอยู่ผู้เดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ แอดมินก็เลยได้ทำการขนเอาเองเนาะค่ะ ตอนนี้ฮ้อน พักยกก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พักยก ฮ้อนแฮง แดดก็ฮ้อน แดดฮ้อนคักพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้แอดก็สิเดินทางไปพุ้นล่ะค่ะ วังสามหมอ เพื่อที่สิไปถ่ายคลิปถ่ายข่าว เฮ็ดกุฏิซอยปู่นำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ว่านี่ล่ะบ้านผู้ใดอยากมาซื้อหญ้าเนาะค่ะ บ้านวัดเพิ่นคือเฮ็ดงามแท้พี่น้องเอ้ย มีฮอดแคนใหญ่พี่น้องค่ะ แคนใหญ่ ค่ะ บ่มีชื่อวัด วัดอิหยังบุดอกค่ะพี่น้อง ค่ะ พอดีแอดมาซื้อหญ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขี่รถตั้งแต่เช้าจนเท่าปานนี้แหละค่ะพี่น้อง ฮอดแต่ได้หญ้า อ้อมอำเภอกุมภวาปีก็บ่เห็นบ่อนขายหญ้าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ พี้มาทางกู่แก้วพี้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่อยพ้อเนาะค่ะ ได้เดินทางมาซื้อหญ้าอยู่อำเภอกู่แก้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่อยได้เห็นหญ้า หญ้าช่วงนี้อึดค่ะพี่น้อง ช่วงนี้อึดหลาย ก็ไพละแพงแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขนหญ้า ค่ะ จังใดก็ตามต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบ
กำลังมัดค่ะพี่น้องค่ะ ได้แล้ว ปู่ได้หลังคาแล้วพี่น้อง ปู่ได้หลังคาแล้ว ปู่ว่าคนสิดังมันเป็นจังซี่ติน้อย ดังอีหลีพี่น้องเอ้ย ดังจนไหม้ หายมาสุมปู่เนาะ มาดีๆเด้อค่ะ มันสิปลิว
จ้า แดดฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย
แดดก็ฮ้อน นี่แหละค่ะ ทะเบียนรถ 1639เนี่ยค่ะ ปู่เอาผ้าเช็ดหน้าปู่ละค่ะ มาเช็ด ปู่ว่ามันสิออกในรถมึงนี่ละน้อยค่ะ พี่น้องค่ะ
อันงูเห่าอยู่ไสก็ว่างูเห่า
โอ้ อัน
มันถืกหลายแต่ว่ามันจังไปหาจูดนั่นเพิ่น
ปู่เพิ่นให้เลขแม่นไหมแม่
อ้อ ฮอดบ่กลับหน้ากลับหลังเลย ถืกเลย
ค่ะ
โอ้ย โชคนำจักหน่อยนะแม่
สู้ๆ ค่ะ แดดก็ร้อน
ไปกินน้ำเด้อ อยู่กับที่เดียว
จ้า แม่ขอบคุณค่ะ
โอ้ ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนแฮง
ฮ้อนนั่นแหละ แดดว่าท่านแม่สิได้อาบน้ำบ่ ฮ้อนก็ดอก
อาบบ่ฮอด พี่น้อง มัดก่อน
มัดก่อน ย่านบ่ฮอดปู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิปลิวนำทาง
ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดมินเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ จังใดก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ บ่ข้ามโฆษณา บ่ว่าพ่อแม่พี่น้องสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ถืกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้ครอบครัวฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการค่ะ ให้มีแต่คำว่าร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง สู่คู่สู่คนค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ